ฉันได้มีฝันได้เห็นทุกอย่าง ดังที่ใจต้องการด้วยความรู้สึกสัมผัสด้วยใจ แม้หลับตาลงก็ตาม กลิ่นดอกไม้ ก็สะท้อนถึงความสวยงาม เพราะฉันได้ เลือกสิ่งที่เห็นในใจ แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะเป็นความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา ในบางครั้งที่ได้หลับตา ในบางครั้งที่ได้หลับ ตา
ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่าน รับเลยรับเลยผ่านออดิชั่นแล้ว
เออ
ผ่านเลย
เย้
ผ่านอะไรคะเขาเป็นศิลปินแล้วค่ะ
ไม่นี่คือเพลงที่เขาใช้ออดิชั่นตลอดมา
อ่
ใช
เป็นเพลง
า
่
แรกๆที่ใช้ออดิชั่นด้วยเพราะฉะนั้นคือเจอแบบแบบนี้ก็ไปผ่าน
เออ ผ่านค่ะจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จจนเป็นอ๊ะอาย โฟร์อีฟ
เย้
โอ้ต้อนรับเข้าสู่รายการ Song Story ด้วยสวัสดีนะครับอ๊ะอ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับน้องครับ
าย
ะ
โห
ดีมากเมื่อกี้พยายามแบบว่าอ่ะเพลงแค่หลับตาแล้วก็ฟังหลับตาเสียงแบบละมุนสวยมากลืมตาก็สวย
อืม อืม
เฮ้ย
หลับตาก็ perfect อ่ะ
จริง
อืมอ๊ะอายเป็นคนที่พิเศษมากๆเลย
เฮ้ย
เวลาเราได้ดูได้ฟังเวลาร้องเพลง
ใช่จริงๆแล้วเราได้เห็นอ๊ะอายมานานเหมือนกันนะ
อืม
หมายถึงว่าเห็นในหลากหลายรูปแบบการแสดงก็เห็นเล่นซิทคอมเล่นละครเล่นละครเวทีก็มี
ซิทคอมตอนนั้นหนูเล่นเรื่องอะไรนะคะ
บางรักซอยเก้าทับหนึ่งค่ะ
อะละครทีวีหนูเล่นอะไรนะ
มีวาสนารักค่ะแล้วก็ล่าสุดก็มีเรือนธาตุค่ะ
ช่องสองใช่ไหม เรือนทากอืม
ใช่
งานแสดงผ่านมาแล้วแล้วก็มาละครเวทีนี่ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่ยาก
ใช่ละครเวทีเริ่มแรกคือเรื่อง
สี่แผ่นดินค่ะ เป็นประภัย
เอาเป็นประภัยตอนเด็ก
ใช่
แล้วหนูไปได้ยังไงคือว่าอยู่ดีๆหนูก็เขาก็เรียกตัวหนูไปหรือว่ายังไง
อืม
หนูประกวดเดินแบบค่ะ แล้วก็ในแก๊งเด็กๆที่เดินแบบด้วยกัน เขาแชร์กันในกลุ่มแม่ๆว่า เอ้ย มีออดิชั่นของรัชดาลัยแล้วเขาก็เลยชวนกันไปค่ะ
หนูเอาทุกอย่างเลยเหรอลูกหนูแสดงหนูเดินแบบหนู
เฮ้ย
หนูหนูทุกอย่างเลยเหรอลูกเหรอ
อันนี้ต้องยอมนะเขาไปทุกที่จริงๆนะ
เอาจริงตอนนั้นหนูชอบอะไรสุดเพราะว่าหนูก็คือว่าละครร้องเพลงเดินแบบ
อืม
ถ้าคิดว่าชอบที่สุดคือชอบร้องเพลงค่ะ เพราะว่า
เออ
เราเริ่มต้นคือร้องเพลงบนรถกับพ่อ
อ่
ใช่นั่งรถแล้วก็แบบ
เหรอ
า
ร้องเพลงกับพ่อ ร้องเพลงกับพี่ชาย ร้องเพลงกับแม่
อ่า ก็เหมือนแม่พ่อก็เห็นว่าเออเรามีความสามารถด้านนี้ก็ผลักดันเต็มที่
อ่า อืม
ค่ะ
มีไปประกวดตอนนั้นคือ We Kid ใช่ไหมตอนเด็กๆ
มี We Kid ด้วยค่ะ
เลย
The Voice Kid ด้วย
เออ The Voice Kids ด้วย
อ่าก็มีแบบสั่งสมประสบการณ์เรื่องร้องเพลงมาด้วย
ครับ
เดินแบบแล้วก็ยังไงมันไปสู่ละครเวทีได้ยังไง
ไปตามๆเพื่อนค่ะ
อ่
อ่า
แล้วก็ดูว่าแบบเออเป็นอะไรที่ไม่เคยทำ
า
แล้วก็ชช่วงนั้นแบบอะไรที่อยู่ในวงการแล้วก็อยากไปหมดเลย ก็
อืม
อืม
เลยลองส่งใบออดิชั่นไป คือจะบอกว่าตอนแรกอะไปออดิชั่นเป็นแม่พลอยด้วย
อ่
อ่า
ใช่เจอพี่อ้าค่ะทุกคน
า
พี่อาร์ก็คือว่าโปรดิวเซอร์รายการของเราด้วย
ใช่ครับซึ่งเป็นผู้กำกับผู้คร่ำวอดในวงการละครเวทีของประเทศไทย
ใช่ ใช
ทำหลายอย่างเลย
นี่แหละ
่
ใช่
ร้อนเงินจัดเลยทำหลาย
เหมือนกันนี่ก็หลายอย่างเหมือนกัน
เอ๊ะ
และทีนี้พอไปบท แม่ประภัยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประภัย
ตอนนั้นน่าจะแปดขวบมั้งคะใช่ไหมแปดขวบแปดขวบ
แปดขวบดมทำอะไรแปดขวบ
มาเก็บ มาเก็บเท่านั้น
ฮะ
ดีดหินลูกแก้วเท่านั้น
ลูกแก้ว
เท่านั้นเลย
เป่าไม้ติมดิ
ใช่เล่นน้ำ
อยู่เลย
บางวันก็เล่นน้ำลายแหละ
เอ๊ะไม่น่า
เออ
เท่านั้นเลย
ใช่
มันมีความกดดันไหมเด็กตอนนั้นมันรู้มันรู้สึกว่าหน้าที่หรอวะแปดขวบอ่ะฉันต้องเล่นกับเพื่อนป่ะฉันจะต้องมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
นั่นสิ
ตอนนั้นก็สนุกสนุกค่ะ อยู่ในกองก็มีเพื่อนเหมือนกัน
อืม
มีเพื่อนๆ มีน้องๆ
อ่า
มีพี่ๆ ทีมงาน
ไม่เซตนะทีนี้ก็ได้รับบทแล้วเป็นแบบว่าคุณแม่ประภัยตอนเด็กๆไปทำงานกับพี่บอยเป็นไงบ้าง
อือหือ
หืม
ทำไมเราถึงต้องถามเรื่องนี้
อ่ะ เธอ
ทำงานพี่บอยดีดีสไตล์อยู่แล้วถูกไหม
ดีอยู่แล้วค่ะ
ทำไมต้องถามถามเหมือนจะเขามีแง่มุมอะไรไม่ดี
โทษนะมีขนหน้าแข้งพี่บอยติดลิ้นมึงป่ะตอนเนี้ย
<laughs> เลียเหรอ
เออโหคือต้องบอกว่าคือพี่บอยเนี่ยเวลาแกดุแกดุไงแล้วตอนเด็กๆเวลาเด็กๆเจอทำงานอ่ะแกก็ดุหมดไงตอนนั้นหนูมี
ใช่
อืม
ภาวะที่แบบว่าเกร็งหรือว่ากดดันเครียดไหมเวลาเจอพี่บอยอ่ะ
จะมีความเครียดเวลาที่แบบเล่นเสร็จในแต่ละวันนะคะ แล้ว
มีคอม
อืม
เขาจะมี mentor มีคอมเมนต์
เมนต์ อ่ามีคอมเมนต์มีคอม
อ่า
แล้วเราก็จะแบบ
เมนต์
เอาแล้ววันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
<laughs> ซึ่งก็
เคยเกิดมา
คิดว่าเคยนะคะ <laughs> คิดว่าเคยค่ะคิดว่าเคยคิดว่าเคย
มันก็ต้องมีแหละแบบมีคอมเมนต์ที่เขาอยากปรับแก้ในแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
ไม่แต่เชื่อป่ะนั่นคือโรงเรียนที่ดีของอาอายนะที่เจอพี่บอย
ถูก
เออใช่
ก่อนอะ
แล้วเจอตั้งแต่อายุแปดเก้า
แปด
แบบ
ขวบเนาะ
แปดขวบอะ
<laughs>
เออ
ก็ผ่านละครเวทีเรื่องแรกมานั่นก็คือสี่แผ่นดิน
สี่แผ่นดิน
ใช่
แต่เคยร่วมงานกับคุณโดมนี่
เขาก็ยังเล่นละครเวทีต่อไปจริงๆก็คือ
อืม
ใช่ค่ะ
เล่นหลายๆเรื่องด้วยกันเนาะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเล่นหลายๆเรื่องแต่เรื่องที่ได้มาเจอกันคือเรื่องแฟนจ๋า
เล่นมาเรื่อยๆแฟนจ๋าค่ะ
The Musical ซึ่งอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นอ๊ะอายในลักษณะที่แบบทั้งร้องทั้งเล่นทั้งเต้นคือครบจริงๆ
อืม
ผมยังจำบรรยากาศของการซ้อมได้ คือตอนซ้อมเนี่ยมันจะมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่เขาว่าต้องร้องเป็นโซโล่คือร้องคนเดียวในเพลงในเพลงนั้น แล้วจังหวะที่เขาร้องเพลงนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ยินเนี่ยทุกคนในห้องอ่ะคือ นั่งแบบคืออึ้งไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อเลยว่าเขาคือตัวละครนี้ตัวละครที่รักการร้องเพลงจริงๆ
อืมอันนี้ไม่ได้ยืนยันแค่โดมนะยืนยันว่าผู้กำกับก็ก็พูดอย่างนั้นก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายกัน
ใช่ ใช่
แต่ผมในฐานะที่อ่ะก็เคยดูละครเรื่องนี้แต่ผมอาจจะ หลายปีมาแล้ว
มันผ่านมาแล้วนานแล้วเออ
อ่าจำอาจจะจำไม่ได้แล้วคนดูหลายๆคนอาจจะไม่ได้มาดูเรื่องนี้
อืม
ใช่ใช่
วันนี้พี่ขอสักนิดนึงได้ไหมสำหรับเพลงนี้
ได้ค่ะได้ได้
จัดมาเลยค่ะ
เย่
นางนวลเจ้าเอ๋ยทะเลกว้างใหญ่ เห็นเพียงแต่ขอบฟ้าไกล ตัวเจ้าก็ยัง คงบินมุ่งไป อาจจะเหนื่อยแต่ความหวังก็ยังมี นางนวลเจ้าเอ๋ยเจ้าบินเรื่อยไป เหมือนดังว่าใจรู้ดี จุดหมายในใจ เจ้าคงต้องมี ห่างจากตรงนี้ไปอีกไกล
โอ้เธอ
เห็นไหมล่ะ
หวานเจี๊ยบ
อ่า
อ๋อเห็นไหมล่ะ
เสียงใสมาก
ใช่แล้วจังหวะตอนนั้นน่ะด้วยด้วยความที่เป็นเด็กอะแล้วตัวละครมันเป็นเด็กมากอะตัวละครมันมีความมุ่งมั่นว่าแบบฉันอยากจะไปจากที่นี่อยากไปร้องเพลงอยากทำตามความฝันน่ะมันเป็นตัวเขาอะแล้วเขาร้องมาด้วยความรู้สึกนั้นสายตานั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นจริงๆแล้วก็เห็นอ๊ะอายก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
ผ่านเวทีนู่นนั่นนี่ผ่านงานมาเยอะแยะมากมายจนไปเห็นอีกทีก็คือไปโผล่ในรายการ Survival แล้ว
ค่ะ
ก็คือในรายการ โฟร์ อีฟ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ไหม
อันนี้ย้อนย้อนอีกนิดนึงได้ไหมคือว่าอย่างที่เราร้องไปเพลงเริ่มต้นที่คุณบอกว่าเพลงแค่หลับตาเนี่ยคือเพลงที่ใช้แข่งขันออดิชั่นบ่อยๆทำไมถึงเป็นเพลงนั้น
อ่า
เพราะว่าหนูชอบพี่หนูนาค่ะก็เลยแบบเลือกเพลงนี้ชอบฟังเพลงพี่หนูนามากคือฟังเพลงนี้เรารู้สึกแบบพี่หนูนาเขาร้องเพราะมากๆแล้วเรา
อ๋อ
อืม
ก็เลยอยากร้องให้ได้แบบพี่เขาอยากเก่งแบบพี่เขา
เรียกได้ว่าเป็นไอดอลเลยได้ไหมหนูนาในตอนนั้น
ไอดอลค่ะไอดอลคนแรกเลยค่ะ
ก็เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว อ๊ะอายเองอ่ะเป็นเป็นหนึ่งคนที่อาจจะไม่ไม่ได้เหมือนพวกเราพวกเราเนี่ยเดินทางตามความฝันมาเวทีเดียวเลย
อืม
เดอะสตาร์แต่อ๊ะอายอ่ะเป็นคนที่แบบไปในช่องทางที่หลากหลาย
ปึ้ง ใช่
มากๆจริงๆเรามีท้อไหมมีเหนื่อยไหมตอนนั้นแบบเด็กอ่ะบางทีมันก็ต้องมีแบบผิดหวังบ้างถูกไหม
มีค่ะพี่มีผิดหวังเยอะมาก หนูคิดว่าตอนนั้นก็คงเศร้าค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าท้อไม่อยากทำ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่ามันยังมีทางอื่นๆที่เรายังไปได้อยู่
อืม
ยังสามารถเลือกไปแบบออดิชั่นที่อื่นได้ มีงานอื่นๆเข้ามาได้
ก่อนหน้าจะไป โฟร์อีฟ อะอ๊ะอายเป็นคนเต้นเก่งเดี๋ยววะ
ไม่ค่ะ ไม่เก่งเลย เต้นไม่ได้เลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเต้นมาก่อน
จำได้เพราะว่าวันปิดกองแฟนจ๋า
อืม
วันที่เขามีปาร์ตี้กันอะคนอื่นในแก๊งอะเด็กๆที่เขาเล่นด้วยกันอะเขาออกไปเต้นกันนะ
อืม อืม
อายก็ออกไปแล้วก็ไปยืนด็อกแดกด็อกแดกยังเต้นไม่ได้นะ ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกเงี้ย
หรอ
ใช่
คือแล้วตอนนี้ก็คือว่าเกิร์ลกรุ๊ป
โค
งงเลยอ่ะ
งงเลย
และการที่หนูเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะหนูคิดไหมว่าไม่ไหวว่ะ
เคยมีท้อไหมเคยมีแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเห็นคนอื่นเขาเต้นเห็นคนอื่นเขาแบบ
เออ เออ
perform กันแบบนั้นอะไรเงี้ยเราไหวไหมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นหนูไม่ท้อเลยค่ะ หนูแค่แบบเหมือนแอบส่องพี่ๆว่าแบบเฮ้ยเขาทำยังไงให้มันเต้นได้วะเราแบบเราอยากทำได้แบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
วิธีคิดคือบวกสุดๆมีแบบว่ากำลังใจแบบคนรอบข้างไหมที่บางทีแบบว่าเขาบอกหรือแนะนำวิธีคิดเราอ่ะ
มีเรื่อยๆค่ะ ก็มีทั้งพ่อทั้งแม่
อืม
พี่ๆในวงก็ก็เป็นกำลังใจเหมือนกัน อยู่
อืม
อืม
ในรายการคือไม่เครียดเลย เพราะว่าทุกคนแบบเหมือนไม่ได้มาแข่งกัน ทุกคนคุยกัน
อืม
ทุกคนสอนกันตลอดเวลา
หนูก็พัฒนาไประหว่างถ่ายรายการอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ตอนนั้นมันถ่ายอยู่กี่วีคอะอยากรู้อะ
น่าจะครึ่งปีได้ค่ะ
อ๋อครึ่งปี
ครึ่งปี
ใช่ใช่ใช่
อยู่อ่า
ก็เท่ากับฝึกเต้นไปครึ่งปี
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเก่งเลยอะ
ไม่เก่งค่ะ <laughs> ตอนตอนออกมาก็ยังเต้นเต้นไม่ได้แบบไม่ได้ดีมากขนาดนั้นค่ะ
เคยคิดไหมว่าถ้าสมมติว่าตัวเองไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงเคยมีความฝันอื่นๆอีกไหม
โอ้โห คือที่หนูคิดไว้ถ้าไม่อยู่หน้ากล้องก็คงอยู่หลังกล้อง
ก็ยังต้องวนเวียนอยู่กับวงการบันเทิงนี่แหละถูกไหมเพราะมันเป็นสิ่งที่เรารัก
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำอะไรอะหลังกล้องหนูอยากทำอะไร
เออ
อยากเป็นแบบคนคุมอัดเสียงก็ได้ค่ะ หมายถึงแบบเป็น music director อะไรเงี้ย
โอ้ยจริงๆทำได้เลย
ใช่ทำได้เลย
ทำได้เลย
ใช่จากวันนั้นน่ะเราเคยมีพี่หนูนาเป็นไอดอลหรือมีใครหลายๆคนเป็นไอดอลในชีวิตเราแต่
อืม
ครับ
พี่เชื่อว่าวันนี้จริงๆแล้วอะเราได้กลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคน
อืม
เมื่อได้ฟังเอ่อเส้นทางของอ๊ะอายได้เห็นว่าเราแบบพยายามแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
มีอะไรอยากบอกไปถึงทุกคนที่กำลังแบบเดินทางตามตามความฝันตัวเองไหมอะไรเงี้ย
โหก็อยากขอบคุณก่อนค่ะที่คิดว่าหนูเป็นไอดอลของใครหลายๆคน หนูอยากให้ทุกคนที่แบบมีความฝันได้ลองทำมันจริงๆ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ค่ะ ไม่ต้องไปเครียดกับมันมาก เราแบบทำไปเรื่อยๆ เราไม่จำเป็นจะต้องสำเร็จเลยอะค่ะเราสามารถเดินทางไปเรื่อยๆ
อืมอืม
เก็บเกี่ยวข้างทางไปเรื่อยๆเพื่อไปอยู่ในจุดๆหนึ่งได้
อืม
ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
อืม
ก็คือว่ามีความสุขในทุกๆก้าว
นี่ นี่คือไอดอลของของคนยุคใหม่ของเด็กๆยุคใหม่นี่แหละที่เขาจะเติบโตมาแล้วก็เห็นคนนี้แหละรู้สึกว่าเขารักและทุ่มเทกับสิ่งที่เขารักจริงๆวันนี้
อืม อืม
มีสักหนึ่งเพลงแล้วกันไหนๆพูดให้กำลังใจกับคนมีฝันทุกคนแล้ว
ค่ะ
ร้องเป็นเพลงให้เขาให้กำลังใจพวกเขากันดีกว่า
ได้ฮะ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เพลงชื่อฮิวใจค่ะ
ทำไมถึงชอบเพลงนี้
หนูฟังครั้งแรกเราแบบรู้สึกดีมาก รู้สึกแบบมันเติมเต็มอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราแบบสมมติเราเหนื่อยจากการทำงานมาซ้อมเต้นมาวันนี้เราอาจจะเต้นได้ไม่ดีเท่าที่เราคิด
ครับ
เรากลับบ้านมาฟังเพลงนี้แล้วก็แบบอู้มันสามารถทำให้เรา ดีขึ้นมาได้ มันฮิวใจตามชื่อเพลงเลย
โอ้
ก็เป็นเพลงที่ดีในฐานะว่าวันนี้นอกจากอ๊ะอายแล้วเราทั้งสองคนพิธีกรก็จริงๆก็เป็นนักร้องที่ก็เดินทางตามความฝันมาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะสู้มาเหมือนกันหวังว่าเพลงนี้จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเดินทางตามหาความฝันนะครับฮิวใจครับผม
แค่ฉันเห็นหน้าก็รู้ทำไมสดใสมันเคย ไม่ใช่เธอที่ฉันรู้จักเลย
มีเรื่องแย่ๆใช่ไหมหรือใครทำมาไม่ดี มีอะไรลองเล่าให้ฟังที
เป็นไงวันนี้จะเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้มันฮีลใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่
ใครจะมองยังไงปล่อยเขาไม่ต้องสนใจ มีแค่เราเท่านั้นในตอนนี้
จะเรื่องแย่ๆแค่ไหนเดี๋ยวมันคงผ่านพ้นไป รู้ไว้เธอเก่งมากเลยคนดี
เป็นไงวันนี้จะเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้
มันหิวใจของเธอแม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใคร
เธอก็ยังมีฉันอยู่
ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉันส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้
มันอยู่ใจของเธอแม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉันส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมี
ฉันอยู่ ข้างเธอ
อย่า
มันเหมือนเราได้ฮีลใจไปด้วยเลยนะในการร้องเพลงนี้ด้วยกันเออมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆอะ
ใช่ ใช่แล้วการร้องเพลงกับอ๊ะอายเหมือนเราเราร้องเพลงกันดีขึ้นเลยอ่ะเหมือนน้องแบกเลยอะ
น้องแบก
น้องแบกเรา
น้องหลังแอ่นมากตอนนี้
เออ
ถูก
เป็นไงรู้สึกไงบ้างพอเราร้องเพลงนี้
มันดีค่ะมันดีใช่มันตามเนื้อเพลงเลยค่ะ
เนาะ อืม เราเคยมีโอกาสได้แบบพูดให้กำลังใจหรือว่าแบบฮีลใจแฟนๆของเราบ้างไหม
<laughs> คิดว่าไม่ค่อยค่ะ
เชื่อป่ะจริงๆแล้วผลงานผลงานของเราอ่ะ อืมจริงๆจริงๆเราทำได้
ซึ่งจริงๆนั่นแหละตลอดเวลาที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่า
อืม
ทุกผลงานที่อ๊ะอายทำอ่ะอ๊ะอายทำด้วยความตั้งใจแล้วทุกคนก็ได้รับความความสุขจากสิ่งที่อ๊ะอายทำจริงๆตอนนี้มีงานอะไรบ้างไหนลองบอก
อืม อืม อัปเดตหน่อย
มันเยอะแน่นอนพี่มั่นใจ
ตอนนี้ โฟร์ อี เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปค่ะ I Like Boys
อืม
ใช่ เป็นเพลง comeback ก็มี challenge ด้วย สามารถเข้าไปเต้นกันได้
เดี๋ยวจะเราต้องไปเต้นกันครับผม
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีละครค่ะทางช่องสามเรือนธาตุค่ะ ซึ่งน่าจะใกล้ on air แล้วค่ะ เพลงประกอบละครของทางช่องสามเหมือนกันค่ะ
เพลงประกอบละคร
จนกว่าจะได้รักกันใช่
แล้วมีเพลง
โอเค
ใช่ใช่
อื่นๆอีกไหม
ถ้าแบบเพิ่งปล่อยเลยก็คือเพลง Thailand Game Show ค่ะ
อ่
ใช่
Thailand Game Show
Thailand Game
Thailand Game Show
เอ
Show
อ
ก็คือเป็นเพลงที่แบบเอาไปประกอบงานเกม
อ
งาน Thailand
Thailand Game Show
่า
Game Show ของปีนี้
ใช่
อืม
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโฟร์
วิ่งงานเยอะนะ
อีฟ ร้องกับใคร
พี่คอปเตอร์ค่ะพี่คอปเตอร์ใช่
พี่คอปเตอร์
เออ
เขาชื่อเพลงว่า Ensemble ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
Ensemble คือมารวมกัน
อืม
รวมพลกัน โฟร์ อีฟ ก็รวมพลกับคอปเตอร์ แล้วก็ชวนทุกคนมารวมพลกันที่งาน Thailand Game Show ของปีนี้ด้วย
โอ้โห
มีอีก
หรอ
ฉันรู้มาว่ามีอีก
จริงเหรอ
มีอีก
อ่ะไม่เป็นไรหนูไว้อัปเดตใน Instagram หนูว่า
<laughs> ก็ไปตามผลงานทุกอย่างของน้องๆของน้องได้
อ่
ใช่
ทั้งใน
า
ไอ จี ของ อาร์ เองแล้วก็ของ โฟร์ อีฟด้วย
ครับ
ใช่ โฟร์ อี Official ค่ะ
เออ
เข้าไปดูได้เลยค่ะ
ครับ เอ่อวันนี้ที่สุดแล้วขอบคุณอ๊ะอายมากๆที่ให้เกียรติมารายการของเราน้องน่ารักมากๆนะแล้วหวังว่าแฟนๆใน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อี พี นี้จะได้กำลังใจดีๆจากน้องไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ
ับโอเค
ค่ะ
อี พี หน้านะครับ Song Story จะเป็นเรื่องราวของใครและจะเป็นเพลงอะไรติดตามได้จ้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Got you.
วันนี้หนูได้มาถ่ายรายการ Song Story กับพี่โดมแล้วก็พี่ตั้มนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่เราเคยร้องมาก่อนหน้านี้แล้วแบบเออมันมีความหมายกับเรามากๆ แล้วบวกกับได้ร้องกับพี่โดมพี่ตั้มด้วย ซึ่งพี่ๆเขาร้องเพลงกันเพราะมากๆอยู่แล้ว ก็เลยมีความตื่นเต้นค่ะ ดีใจมากๆที่ได้ชวนมาอยู่ในรายการนี้ค่ะ ให้ฝากถึงแขกรับเชิญคนต่อไปเหรอคะ อุ้ยหนูคิดว่าเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าทำได้อยู่แล้วค่ะ <laughs> อาจอาจจะร้องเพลงดีกว่าหนูอยู่แล้ว
ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมี
ฉันอยู่ ข้างเธอ